เหตุการณ์ปี 53 เนี่ย
เอาไมค์มาติดไหม
น่าจะมี ไม่เป็นไร น่าจะเป็นเหตุการณ์เดียว
ได้เชิญนั่งด้วยกันเลยค่ะเชิญ
นะครับที่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมทำเนี่ยแตกต่างจาก เหตุการณ์อื่น
นั่งได้เลย
หนึ่งเนี่ยคือมีการตั้งคณะกรรมการอิสระขึ้นมาสอบข้อเท็จจริง ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้เนี่ย ทำงานเกิน อายุรัฐบาลผม เพราะฉะนั้นไม่มี เหตุ ที่จะบอกว่าผมไปแทรกแซงอะไรได้ ข้อสรุปของเขาก็คือเกิดขึ้นสมัยรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ ข้อที่2เนี่ยการตรวจสอบคืออะไร การตรวจสอบก็คือว่าทางฝ่ายค้าน เขาก็อภิปรายไม่ไว้วางใจและยื่น ดำเนินคดีอาญากับผม ที่ปปช.นะครับ ซึ่งต่อมาปปช.ได้ข้อสรุปหลังจากนั้น ประมาณน่าจะ 5-6 ปีถ้าผมจำไม่ผิด ก็ไปไล่ดูหมดว่าบทบาทของผมในเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยคืออะไร นะครับหมายความว่าเอาคำสั่งทุกคำสั่งมาดู ว่าที่มีการสั่งการในการรักษาความสงบในครั้งนั้นเนี่ย คืออะไร แล้วก็พบว่าคำสั่งของผมเนี่ย ไม่ได้เป็นอย่างที่ถูกกล่าวหา นะครับเนื่องจากเรื่องของคำสั่งการใช้กำลังการใช้อาวุธทุกอย่างเนี่ยมีรายละเอียดหมด ว่าจะต้องใช้ในสถานการณ์ใดอย่างไรจริงๆไม่ใช่แม้แต่คำสั่งของผมด้วยซ้ำเป็นคำสั่งของศูนย์ที่ผมตั้งขึ้นมาในการรักษาความสงบเรียบร้อย ครับ รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ ก็เอาเรื่องนี้ไปเข้ากรมสอบสวนคดีพิเศษ โดยคุณธาริศ แล้วก็ส่งฟ้องผม นะครับ ที่ในข้อหาฆ่าคนตาย โดย อะไรนะเจตนาเล็งเห็นผล นะครับ3ศาลศาลยกฟ้อง นะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ถามว่าหลักความรับผิดชอบผมคืออะไร คือผมให้ทุกอย่างเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยปกติ แม้กระทั่งวันที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ มีคนมาขู่ผมบอกว่าโทษผมเนี่ยถึงประหารชีวิตนะ ขอให้นิรโทษกรรม ทุกฝ่าย ผมจำได้ที่เขาเรียกกฎหมายสุดซอยเนี่ย นะครับก็คือให้นิรโทษกรรมผมด้วยและนิรโทษกรรมคุณทักษิณ เรื่องคดีคอร์รัปชันด้วย ผมก็เป็นคนที่ปฏิเสธจุดแสดงจุดยืนคัดค้าน ดังนั้นเนี่ย ในส่วนของหลักความรับผิดชอบเนี่ย ผมทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ และผมก็ยืนยันว่า คดียังไม่จบ คดียังไม่จบคืออะไรเพราะหลักการที่ถูกต้องตามกระบวนกฎหมายอาญาเนี่ย ก็คือตามที่ปปช.เขาชี้นั่นแหละ ว่า ในภาพรวมคำสั่งข้างบนทั้งหมดเนี่ย มันไม่มีอะไรที่ผิด แต่เมื่อมีผู้เสียชีวิต ก็ต้องไปไต่สวนสาเหตุการเสียชีวิตนะครับสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย ก็หมายความว่า อย่างที่ศาลเขาไต่สวนเบื้องต้นไปแล้วอย่างกรณีของคุณพันคำกอง เหตุเกิดตรงอนุสาวรีย์อะไรต่างๆ